และนี่นะครับก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเทียนเหมือนซานนะครับ หรือประตูสวรรค์ ตอนนี้นะครับก็เป็นจุดหัวที่หัวต่อครับ ผมก็จะเลือกระหว่าง ลงบันไดเลื่อนครับ แล้วก็ ลงบันไดธรรมดา <laughs> ผมเลือกลงบันไดธรรมดาครับ มาทั้งทีต้องจัดครับ ไป มาแล้วก็ให้จบครับทุกคน คือเส้นทางมันก็ค่อนข้างที่แบบ มันก็ไม่ได้เท่ากันทุกขั้นนะครับ 999 ขั้น มาแล้วก็มาตั้งทีครับ ก็ต้อง สักหน่อย อีก 20 ปีก็ไม่ต้องเจออีกแล้วครับ แต่มันสวยนะ มันสวย มันสวย เห็นปะ ตอนนี้ก็ ใกล้ถึงแล้วครับทุกคน ประตูสวรรค์ <laughs> ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ ใกล้ถึงแล้วครับ สู้ๆ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเทียนเหมือนซานนะครับ หรือประตูสวรรค์